เอาละครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาเก็บหอยนางรมนะครับผมเก็บกันสดๆกินกันสดๆริมคลองเลยนะครับผมไปดูกันว่าวันนี้จะสนุกสนานกันแค่ไหน Let's go
ตีนแน่ต่อ
ค่อยๆนะยิ่งกว่ามีดโกนอีกนะ
รถมือมาเลย
ต้องใส่รองเท้าไหมเนี่ยไม่ต้อง
ต้องค่อยๆต้องค่อยๆลง มีมีกระสอบมีอะไรป่ะดูถุงอะไรก็ได้
เอาไหม กำมังเมื่อกี้อะ
เดี๋ยวให้
นี่
เข้ามา
นี่เป็นการแทะออกนะครับ
ตอนนี้เรามาเก็บหอยนางรม
นี่
ก็เอามาทำไมนี่ พร้อมกิน
คุณเอาหัวคุณมาบัง <laughs> คุณต่อ
ก็ลงมาสิ
เออ
เนี่ย
โอ้อันนี้คือมีแต่มีแต่หอยทั้งนั้นเลยเหรอครับ
เอาเช็ดต่อ
เออ
เช็ดต่อ
เจ็บต่อครับ
ครับ มาแล้วครับพี่
เออหอยนางรมนะครับ
อี
สดนะครับอ๋อง่ายตกบัวติดเปียกอยู่น้ำมันเนาะ
ที่นี่ เกาะอยู่รากเกาะอยู่รากต้นไม้นะ
โอ้โหเออ
มันไม่ได้ ตรงนี้ก็มีตรงเสา
บัง เออต้องเสาน่าจะลาย
นี่คือ เดี๋ยวพามาเอาอยู่รากต้นไม้นะครับ
นี่ของแท้
มากินง่ายเก็บสดๆเลยนะ
ลืมเอาถุงมือมาสิ
ลงได้ไหม
มันคมใช่ไหม
ผมลงไปด้วยได้ไหม
ได้ ลงได้
ระวังนะระวังนะระวังนะ
ค่อยๆนะโยงโยงตัวเอาหน่อย
พักเกษตรก็ใส่ตะกร้าแล้ว ไม่อยากอยู่ ดูดีครับ นี่เหยียบไปตรงนี้รากไม้นี่
ลงมาสิ
โอ้โห
นี่เอาฟุตนี้ก็ได้ไหม
ขี้เกียจล้าง
ลงรถกันมาคมๆ
เราจะแกะกิน
นี่คือการ
เข้าใจไหมว่ากล้องผมมันมีเลนส์ซูมอยู่
นี่การหาหอยนางรมนะครับโอ้โหแบบธรรมชาติมากเลย
เอาจากรากไม้เลยนะครับปกติเห็นเอานี่นั่นมัน
อันนี้
เสาน้ำหิน
หิน เสา
อันนี้คือไม่ไม่ได้เลี้ยงใช่ไหมครับแบบนี้
เขาจะเอาเสาไว้บังไว้
ไม่ได้เลี้ยง
อ๋อขึ้นธรรมชาติใช่ไหมครับ
อ่าตัวใหญ่ดีเหมือนกัน
โขดหิน
โอ้ใหญ่มากใหญ่มาก
แช่เอา แต่ตอนนี้เรามาเอาที่ รากไม้ ไม้ตรงกลางไม้เขาเรียกว่าต้นไม้อะไร
ต้นกลาง
ต้นกงกลางครับมันจะจับอยู่ตาม รากมันเง่ามัน
นี้น่าจะเป็นต้นคงขอบ
อยู่ในขอบ
ปูขอบใช่ไหมอันนี้
อันนี้อันนี้ใช่ไหมครับ
กลาง
อย่าไปอย่า
ไม่ใช่
ปูถีบเลยทีนี้
ไปอย่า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 ไป
ปูถีบมันลงเลย
กำลังดูครับ
อ่าอย่างเงี้ยนะครับตัวนี้
มันเป็นการที่เอายากเติบอยู่เลย
โอ้โหหลามกูไปได้
ไทยกระเทิน
เพราะว่ามันมัน
อืมอันนี้
คมมันเยอะ มัน คมนะ อืม
อืม
คมไม่บางคมนะ
ผมนะ
เอาขึ้นมา
นี่นะครับลองลองเดขึ้นมา
วีขึ้นมาวีขึ้นมา
อย่าเพิ่งยังตอก
ถึงฉันแข่งยังต้องกระบัดที่
อ๋อเออจะบอกเขาอย่างไร
ว่าให้ช้าแล้วให้เบิร์ดเบิร์ดขาด
ปวดเอาไม่ให้กินได้เดี๋ยวนี้
พี่ตอกลงเบาๆลงเบาๆมีแต่เปลือกหอย
นี่นะครับ
มันจะเป็นอย่างนี้
ต้องเสียนแล้ว
ระวังมันมันบาดตีนพี่จับไว้จับไว้ดี
เอาแล้วมันกินตรงไหนวะเนี่ย
อืม
เราไปลงอยู่ไหน กลับมาก่อน
อยากไหมกันวะ อ่าแสบวะ
ไม่คุ้มนะมันบาดไปอ่ะ
อืม
ยิ่งกว่ามิโกนอีก
โคตรคมเลยเนาะผมแตะเบาๆเมื่อกี้
มากเลยนะครับอันตรายมากเลยนะ
ลงมาสิ
อันตรายอันตราย
ลอยน้ำใส่แล้ว
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยโอ้ยตกใจวัดเอาเงยหนึ่งวันมาใส่
มือจะไหวนะมันก็ลงแห้งเลย มันข้าวกับปลาดุกพอดี
เจอไหมพี่ต๊อก
มีโกนเป็นน้องเด้อเนี่ยนี่สมุนซองสหายนี่ก็สิลงซอย
ฟังเสียงดังกับเลยครับเนี่ย เสียงมัน มันแน่นเนาะ
อู้เยอะมากพี่พวก
อ๋อหักไม่ฮะโอ้โหเสียงหอย
คุณให้กำลังใจเพียบเลยครับตอนนี้ มีไหม โอ้ประมาณประมาณวะ
หน้าตาไม่น่าจับ ไปนางรมหรอกหน้าตามึงน่าไปซ่อนหวก ตัวข้างในเรากินเปลือกมัน
แล้วคุณไม่รู้วิธีกินเพราะว่าคุณไม่ได้กินหรอก เขาไม่คุณกินหรอก
เห็นป่ะ
อุ้ยหอยเน่า
ตอนแรกไม่รู้ก็มังงัดให้แล้วดิ น้ำ
อุ้ยจะต่อลงเองเลยเหรอ
น้ำขึ้น
ทำไมอ่ะ คุณมาดูอะไรกันเนี่ย มาดูวิถีชาวบ้านเหรอหรือไง
มันน้ำเค็มนะน้ำเค็มน้ำก่อยคุณสังคังสรนังนามิ แสบนะ
อู้ยอะไรนะโอ้ย
เอามาทำไมหอยกระพัง
หอยกระพัง มันกินไม่ได้ใช่ไหมครับ
กินได้
กินไม่ได้มึงเอาไปกินดิ
คือเดี๋ยวยังตักงานก็มาจูปุ่น
ถ้าอยู่โทรศัพท์จอมันถือน้ำอะไรอยู่ตัว จุ่มแล้วจุ่มอีกอยู่
ข้างล่างเรานี่มีแต่หอยทั้งนั้นเลยพี่
ใช่ มีแต่หอยพวกหอยกระพัง
หอยกระพัง
ที่ที่ที่เฮานี่
แล้วมันอยู่ยังไงครับ
ดีใจนะคนมาเลี้ยงเรา
อยู่อย่างเงี้ย
โอ้อันนี้น้ำมันไหลเนอะพี่เนาะ
อืมน้ำ
ผมว่าทำไมผมยืนเซ
น้ำมันขึ้น
อันนี้เรากินได้เลยไหม
ได้
กินยังไงกินยังไงสอนผมหน่อยพี่
แกะแล้วกินสดๆเลยได้เนี่ย
อ๋อแกะกินสดๆมาพี่ต๊อกมา
ซีฟู้ดราดหน่อยนะ
พี่ต๊อกมาเอาแกะกิน
ไหนเป็น
เอาพี่ต๊อกแกะก่อน แกะกินก่อน
อะไรยังไง
เดี๋ยว
แกะยังไงพี่
อย่างเงี้ย
เดี๋ยวให้พี่เขาสอนเดี๋ยวพี่เขาสอน แกะยาก
โอ้โห
แกะดิ
โอ้โห
เป็นไงเป็นไง
แกะยาก
แกะไม่ได้ต้องใช้พวกเหล็กแหลมแกะ
เอาเหรอ
ก็มีด
ต้องกระเทาะอย่างเดียวนะครับ
ดูดูนะแก วิธี แทะมัน
นี่เรามาดูการหาหอยนางรมแบบ ระยะ ใกล้ชิดระยะ Full เอช ดี ครับทุกคน ไม่เคยเห็นมาก่อนมาผมจะลองกิน
กลัวตรงนั้นแหละ
ให้พี่เขาแงะให้ก่อน ได้ไหมครับ
โอ้โหอ้วนด้วย
ไหนไหนไหนตัวไหนตัวไหน
เดี๋ยว ต้องตัดเอ็นก่อน
มันแม่นเหมือนแม่นหมดตัวนี้
เนี่ยกินได้เลย
โอ้ยเอายังต้องกิน กินไหมไม่กินผมกินก่อน
กินได้เลยเนี่ยเนี่ยหยิบเลย
มันมีมีดแค่ว่าไรได้
อืมพักเกษตรความพักเกษตรความ
ต้องกินกระถินด้วยถึงจะหวาน
อืมขอด้วยพี่ขอด้วยลูกหนึ่ง ไปเดี๋ยวนะหวานวะ
เป็นไง
สุดยอด
เอ้ย
หวาน
เอ้ยเย็ดเค
โคตรหวานเลยว่ะ
เย็ดเค
ยังกินน้ำตาลนะ
มีคนจะกินมีคนจะกินกับเรา
มันต้อง
ใครอยากกินใครอยากกิน
ลงดีๆนะคุณ
โอ้โห
พี่ตั๊กพี่ตั๊กถือให้ผมหน่อย ผมจะลองกินบ้าง
แค่หุ่นแค่เห็นหุ่นผมก็ประทับใจแล้ว
ผมว่าก็ไม่รอดแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ว่าไม่รอด กลัวเขาจะไม่ขึ้นเลย
หอยนางรมตัวนึงได้สามทีนะ
อืม
พี่ตั๊กนี่
ใช่
เห็นไหม
กระถินด้วย กระถิน
อืม
หวานไหม
อืม หวานเจี๊ยบ
จริง
อืมอืม หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบเลย
ยังกินน้ำตาลเลย
อืม เอาไงเอาสิ มันลึกมันลึกมันลึก ตรงนี้มันลึก
จะลงไปทำไมมันลึกน้ำกำลังขึ้น
แบบก็ชั้นชิดครับ
อ๋อ มันอยู่อย่างนี้อ๋อ
มันไม่ได้อยู่ใต้ดินนะพี่มันเกาะใช่ไหมครับ
อ๋อมันเกาะอยู่
มันเกาะหินปูนเหรอหรือยังไงครับแบบนี้
มันจะเกาะตามปูนตามรากต้นไม้อะไรเงี้ย
อืม นี่ครับวิธีแกะต้องแงะนะพี่เนาะ สุดยอดเลย แต่คนแถวนี้เขาไม่กินกันใช่ไหมครับ
กิน
อ๋อแต่ขี้เกียจหาอย่างงี้เหรอมันหายากใช่ไหมอย่างเงี้ยยากเอายาก
จังสี่
จังสี่คือ
มันต้องควัน ตีตะปูกับอันซิว สกัดเลย
เอาซิวมาต่อกันเหรอ
เออสกัดออกเลย
ไปเรื่อย
ธรรมดาเขาก็มีที่แคะให้
อ๋อมีของมันใช่ไหมครับอุปกรณ์
มีอุปกรณ์แคะ
อ๋อทุกอาชีพเขาก็จะมีอุปกรณ์ในการทำมาหากิน
แล้วผมก็แคะขายอยู่
เอาเหรอ
แคะแต่แคะที่วางตามคลองไม่เคยแคะ
ถ้าถ้าถ้าลูกประมาณนี้เขาขายกันยังไงครับ
เขาจะแคะเป็นเนื้อ
อ๋อที่ปอกใส่กล่องใช่ไหมครับ ปอกใส่กล่องขายนี่นะ
ใช่ แต่ตามตามตลาดที่เขาใส่กระปุกตาม แบบสามกระปุกร้อยหรือกระปุกละสามสิบห้าสี่สิบอะไรอย่าไปซื้อกินนะ
ทำไมอ่ะ
มันดองยานใจ ส่วนมากจะเป็นหอยหอยดองยานใจทั้งนั้นเนี่ย
เหรอ ผมเคยซื้อกินอยู่ ป๋องละแปดสิบกระปุกอ่ะ
อันเนี่ยมันจะไม่อร่อยเหมือนแบบนี้
อ๋อ
มันต้องแกะสดเลย
อ๋อ เพิ่งรู้เพิ่งรู้
เอาผมขายอยู่แคะแคะขายสดๆเนี่ย
ครับ
ที่เขาขี่จักรยานไปเที่ยวตรง เนี่ยสะพานรักทะเลเนี่ยเคยเห็นไหม
สะพานไอ้ดูปลาโลมาน่ะเหรอ
อ่าเนี่ยตรงเนี้ยสามแยกปูอ่ะ
ตรงข้ามไหม
ที่เราเข้าไปเที่ยวกันเนี่ย
อ่าอ่า
นั่นแหละผมแคะขายอยู่ข้างใน
อ๋อ แบบนั้นถ้าซื้อแบบนี้ก็คือสดเลยถ้าแคะอยู่ประมาณนี้
ใช่ แคะให้เขาเห็นเลยสด
อ๋อ ถ้าพวกอัดอัดกระป๋องแล้วมันก็จะเก่าแล้วอย่างนี้ใช่ไหมครับหรือยังไง
ๆใช่บางทีหอยมัน สามวันสี่วันห้าวันมันก็มันขายไม่ได้มันก็เอามาขายอยู่งั้นเราดองยันใจไง
อ๋อ
ให้มันสดตลอด
อ๋อเพิ่งรู้นะเนี่ย
เอามาถ่ายนี่ไหมกินหอย ในน้ำ
กินไหมเอากระมังร้อยคนละอันนะ
ไงก็บังมาสิ
ไม่ก็คือพรุ่งนี้วันหน้าไง
ใส่เครื่องปรุงไง กระเทียมดองไอ้กระไอ้หอมกระเทียมทอด
เออเอา เอาเครื่องมาเลยแล้วก็ใส่กระมังเก็บกินข้าวนี่โลดนะ
เอาแล้ว เอาแล้วแกะได้ยังเมื่อกี้แกะยัง
นะ
แกะกินหรือยังเมื่อกี้
แย้มกับบาดมือแล้วเนาะ กูมีเมียก็บอกอะไรแล้ว โอกาสเที่ยง
มันไม่ถนัดอีตอนไม่ใส่ถุงมือนี่แหละ
เนาะกวนบาทนะพี่เนาะ
ขนาดหน้าใส่ถุงมือ
พอไหมพี่แบบนี้ พอได้ถ่ายเฉยๆนี่ วู้เยอะนะเนี่ย ประมาณ โลนึงครึ่งโล ครึ่งโล
ถ่ายได้แค่นี้
ลึกอยู่นะพี่เนาะ
ก็น้ำขึ้นไง
ว่ายน้ำเชี่ยวด้วย
เออ
ว่ายทวนน้ำ
ตะกร้ามันแตกป่ะเนี่ย
เอา เฮ้ยตะกร้าแตกอีกเม็ดเค พอไหมพี่
มันจะเหยียบอยู่
พอได้แบ่งกันกินคนละ ตัวสองตัวก็พอละ
ก็เห็นอยู่ว่ามันฉี่ก็ได้
แล้วมันมีฟาร์มที่เลี้ยงไหมครับแถวนี้
มีตามทะเลเขาเลี้ยงกันแถวชลบุรีอ่ะส่วนมากเขาจะเลี้ยง
อ๋อเขาต้องเลี้ยงในน้ำ มันต้องเลี้ยงทะเลเหรอพี่
ใช่
แล้วมันก็จะตัวใหญ่กว่านี้ป่ะ
ก็ตัวเพื่อที่เขาเลี้ยงก็ตัวประมาณนี้แหละ
อืม
แต่ที่ผมขายอยู่ มันหอยในวังอ่ะตัวใหญ่
อ๋อหอยในวัง เขาเลี้ยงกัน วังใหญ่
เอาไหม หอยแมงภู่
มันต้องให้มันพอลวกนะหอยแมงภู่ให้มันพอนึ่ง
เอาไปสักก่อนไหม
อึ๊บอึ๊บ อู้น้ำอันนี้น้ำขึ้นเหรอพี่ อ๋อน้ำขึ้นนะทุกคนดูดิ รู้สึกว่ามันจะเอื้อไปยากซะเหลือเกิน น้ำมันลึกแล้ว อ่ะพี่มา ผมโดนแทงส้นหรือเปล่ามันมันคันๆ <laughs> สงสัยโดนเปลือกหอยแล้วล่ะ เปลือกหอยตำแล้วล่ะดูจากสภาพแล้ว ไปขึ้นกันไหมพี่ ผมว่าน่าจะพอละ
พอยังอ่ะ พอเหรอแค่นี้
ให้ลองลองชิมกันเฉยๆลองชิมถ่ายคลิปกันเฉยๆก็พอละ
ไปได้เปล่า
น่าจะได้อยู่นะ อ่า
โยงโยงตัวเอาหน่อย
นี่ครับวันนี้ขอบคุณขอบคุณพี่พี่ชื่ออะไรครับนี่
เวลาเดินในน้ำ อ๋อเจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ
พี่เจี๊ยบขอบคุณพี่เจี๊ยบนะครับวันนี้ที่พาเรามาหาหอยนางรมนะครับแบบ สดๆกันที่ริมคลองตอนนี้น้ำขึ้น โอ้โหยังต๊อกไม่คิดจะช่วยกูเลยเออผมไปไม่ได้ยังต๊อกมาช่วยผมด้วย ยังต๊อก ช่วยด้วยยังต๊อกช่วยผมด้วย น้ำขึ้นแล้วพี่ช่วยผมด้วย เออ โอ้ได้โปรดเถอะพระเจ้า
หวานเจี๊ยบ
ค่อยๆขึ้นนะ
คนมันมาตัดไปหมด
คนมาเอาไป
ตัดไปหมดตามล่า
คนเอาไปเยอะแล้ว
ข้างในเยอะอยู่นะข้างใน
เวลามันเกาะเกาะตามรากตรงกลางนี่เยอะมาก
ก็จะช่วย
อ๋อคนมาหา
คนมาตัดไปหมด
นี่คือใครมาหาก็ได้เลยนะครับ
ใช่ในคลองใครจะ
ใส่รองเท้าอยู่หรือเปล่า
ไม่ได้ใส่
เอาละครับหอยนางรมสดๆเราขึ้นมาแล้วครับ
โอ้โหอะไรเนี่ยยาต่อ
ครับ
ท่านไปทำอะไรมาครับ
งมหอยมาครับ
หอยอะไร ไหนเงยหน้าขึ้นสิ
จ๊ะเอ๋
จ๊ะเอ๋ไปหาอะไรมา
หอยนางรมครับพี่
หอยนางรมได้ไหม
เอาไปหมดแล้วอ้าวคุณไม่ลงมาเลยวันนี้อะไรของคุณเนี่ย
จะมาหา
คุณไม่ลงสักบ่อเลย
อ๋อ
คุณไม่ลงสักบ่อเลยนะวันนี้
แต่เขาจะช่วยตัวเองเอง
อ่าอ่าช่วยไปไหนมันยุมหัวเนี่ย
ขึ้นมาขึ้นมา
อ่า
ขึ้นมา
อ่าอ่า
กินน้ำแล้ว
ฮะ
บาดเจ็บเลย
ไหนไหนไหนโอ้ยตัวนี้ตัวน้อยมึงอันตัวมึงไง
สดๆนะทุกคน
สดไหมอุ้ย
สดสด
พอแล้วพยพยาเธอ
สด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 
ดูดูนั่น
ปอบลงปอบลง อันนี้มีน้ำไหมเนี่ย
โอเคเดี๋ยวไปเอาน้ำจิ้มกันครับ
สดสดนะทุกคน
สดสดป่ะนี่เสียสดป่ะ
ต่อสายหอย
หวานเจี๊ยบ
ไป
ทานกินได้ลูก ได้ไหม
กินกับอันนี้
อันนี้คืออะไร
กระถินไง
ตัวนี้ใหญ่ชัวร์
กินกับนี่หวานเจี๊ยบเลย
โอ้ยลูกเล็กเด็กแดงมาลุม
หนาม
กินกับกระถินทำไมหวานเลย
หวานเจี๊ยบเลยใช่ไหม
อืมกินกระถินหวาน
โอ้อันนี้นี่
ล้างก็ได้
เปลี่ยนเลย
จะน้ำล้าง
น้ำลูกน้
ขี้ตะไลหมด
ที่อะไรคืออะไร
ขี้ไข่
ไข่
นะสักตัวครับผม
ไปครับนะ
โบกสังลา
เขาก็เอาอันนี้ตัวยังก่อน
เออกระถินก็มีเว้ยกระถินก็มี
ก็เด็ดมาแล้วอืมนี่แหละ
หวาน
อืมดูเลือดเลยไหมคม
เป็นไงครับ เจอกระถินเข้าไปหวานเลย
อืม
อ้าว
บอกแล้ว
ใครสั่งหาทำ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
โดนกระถินไปหวานเจี๊ยบเลย
วันนี้ก็ถือว่าได้เยอะมากนะทุกคน การหาหอยนางรม
ไปเก็บกระถิน
ไม่ใช่เปลือกหอย หลอกกูมาเก็บหอยนี่ไปเก็บกระถินแทน
ไปขอบคุณมากครับมา
ขอบคุณมากครับพี่ชายขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ไม่น่าพาพวกมึงมาเลย บาดมือเลย
แม่งแหลกทุกอย่าง พามาแม่งแหลกทุกอย่างในบ่อ
ใช้ได้ใช้ได้ไหมเอามาให้นี่ไอ้ตัวเอามา ไปจะได้กินกันกัน
เอาไปทดสอบ
เฮ้ยมึงแงมึงให้แม่โคศกไม่มาเลยโอ้โห
โอ้โห แล้วนี่
พีเตอร์ยังไม่มาเลยมางี้ดิพีเตอร์มางี้ดิ
ล้างน้ำก่อน
เฮ้ยพีเตอร์ นี่มาว่าวดิ
มาแล้วครับหนึ่งเม็ดตอนนี้
มาว่าวดิทางนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมเด็ดตัวนี้ก่อนครับครับ
จับอะไร
หน้าตาไม่เหมือนพ่อเลยวะ
ก็ไม่เหมือนจะเหมือนได้ไงล่ะ
ไว้
ปีนั้นพี่
<laughs>
ไปเที่ยวพัทยา
ว่า
แล้วผมเมา
โดนฝรั่งแล้วกูว่า โดนฝรั่งแล้ว
กลุ่มเพื่อนที่ได้ผัวเมืองนอกใช่ไหมล่ะเออได้ผัวฝรั่งฝรั่งเขาก็มากันเที่ยวกันห้าหกคนเราก็ไปแคมปิ้งกันริมชายหาด นั่นแหละหลังจากนั้นก็
เลยเสียกัน
ไม่รู้มันได้หรือเปล่าลูกออกมาเป็นอย่างเงี้ยคิดว่าไงอ่ะ
สรุปแล้วลูกใครไม่รู้สิ
ลูกผมนี่แหละบรรจงเลย
เหรอบรรจงทำหรือบรรจง
บรรจงทำเลย
โอ้โห โชคดีมึงไอ้หนูไอ้เด็กปั้น
จำนวนกระถินหวานดี
ก็หวานไง เอาพี่พี่ลองกินเทียบกันดิ
ให้
กินเทียบกัน
นี่นี่นี่หนูติทุบแล้วเนี่ยเอานี่แงะ
นี่เขามืออาชีพเขาขายหอยอยู่
ไม่มีเหล็กแหลม
นี่เขาแงะอยู่สะพานปูอ่ะพี่
ต้องใช้เหล็กแหลม
สะพานปูแกบอก
นี่กระเจียวมือนี่หอย
แกแงะแงะแงะขายอยู่
สะพานรักทะเล
นี่เขาขายหอยนางรมอยู่เนี่ยอาชีพเขาเนี่ย
เฮาแงะ
แง่นี่เท่าไหร่เอาขาย
เท่าไหร่
ขายเป็นโลนะ
แงะขาย
ตัวไง
แงะขายก็ขายเป็นโล
กันเองอะสองร้อย
ร้อยน้ำไปก็
น้ำมาครึ่งโล น้ำครึ่งโล
หน่อยเดียว
ค่ากระเดงค่ากระเดงนะตอนนี้
พรุ่งนี้ไม่มีใครเข้าร้าน
อะไรหนู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โลสองร้อยน้ำมาครึ่งโลแล้ว
เฮ้ยตัวร้อน
อ่ะถ้าเกิดไม่ใส่ปั๊บนะมันก็จะหอยจะไม่ฟูนะมันจะไม่สด
แล้วที่เขาขายเป็นกระปุกเหมือนเหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกันก็ใส่น้ำหมดแหละ
ดองหอยดองเนื้อมันจะขาวๆไม่เหมือนแกะสดอย่างนี้ แกะสดอย่างนี้มันนั่นเลย
จะเหลือง
เนื้อมันจะออกขุ่นๆ
อุ้ยไปขี้แม่มึงขี้
ชา
เอาไหมให้ที่เอาเอา
ล้างออก
ไม่มีเหล็กแหลมถ้าเหล็กแหลมก็ปักออก
อันนี้ใช่ไหมเนี่ย
มีดมีดแล้ว
ใช่
ใช่เหรอ
พ่อเค็ม สิบพ่อกระเปียกดู
จ้องจริงๆนะเราเนี่ยนะ
จ้องแต่อย่างเดียว
ซิปไม่แตกไม่ว่านะไม่เย็บด้วยเลย
เย็บมามันก็ไปหาดิ
อะไรครับเนี่ย ต้องล้างล้างก่อน
ล้างก่อนนะเพราะนั้นมันจะ
มันหยะใช่ไหม
จะเที่ยว
อะไร
หอยหินอร่อยอ่ะ กระถินอร่อยนะไม่ใช่หอยอร่อย
ไหม
ตายหมดเลย
อิ่มมาก